ทรงเป็นศาสดาประเภทตรัสรู้เอง พระโคดมผู้เจริญมีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งพวกหนึ่ง ผู้ถึงที่สุดแห่งบารมี เพื่อบรรลุอภิญญาในธรรมอันตนเห็นแล้วตามแบบของตนของตน แล้วบัญญัติหลักลัทธิพรหมจรรย์อย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง พระโคดมผู้เจริญในบรรดาสมณพราหมณ์ผู้บัญญัติลัทธิพรหมจรรย์อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเหล่านั้น พระโคดมผู้เจริญพระองค์เป็นพวกไหน ภารทวาชะ เรากล่าวมาตรฐานที่ต่างกันในบรรดาสมณพราหมณ์ผู้ถึงที่สุดแห่งบารมีเพื่อบรรลุอภิญญาในธรรมอันตนเห็นแล้วเหล่านั้น ภารทวาชะ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งถึงที่สุดแห่งบารมีเพื่อบรรลุอภิญญาในธรรมอันตนเห็นแล้ว เขาเป็นพวกมีหลักลัทธิที่ฟังตามๆกันมา โดยการฟังตามๆกันมานั้นเขาได้บัญญัติหลักลัทธิพรหมจรรย์ขึ้นมา ดังเช่นพวกพราหมณ์ไตรเพศนี้มีอยู่พวกหนึ่ง ภารทวาชะ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งถึงที่สุดแห่งบารมีเพื่อบรรลุอภิญญาในธรรมอันตนเห็นแล้ว เพราะอาศัยศรัทธาอย่างเดียวเป็นมาตรฐาน เขาได้บัญญัติหลักลัทธิพรหมจรรย์ขึ้นมา ดังเช่นพวกนักตรึกตรองนี้ก็มีอยู่พวกหนึ่ง ภารทวาชะ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งซึ่งก็ถึงที่สุดแห่งบารมีเพื่อบรรลุอภิญญาในธรรมอันตนเห็นแล้ว ได้บัญญัติหลักลัทธิพรหมจรรย์ขึ้นมาด้วยปัญญาเป็นเครื่องรู้ยิ่งซึ่งธรรมด้วยตนเองโดยแท้ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อน นี้ก็มีอยู่พวกหนึ่ง ภารทวาชะ ท่านพึงทราบโดยปริยายแม้นี้ว่า เราเป็นผู้หนึ่งในบรรดาสมณพราหมณ์พวกนั้น